สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับเราก็มีเรื่องราวของพ่อนกพงศกรแล้วก็น้องอาอาย แล้วก็ยังมีงานมาฝากท่านผู้ชมอีกด้วยนะครับ เรื่องราวของพ่อนกและน้องอาอายเนี่ยเป็นเรื่องราวที่น่ารักนะ พ่อจ๋าเขาก็กลับมาจากเกาหลีนะครับเขาก็หอบความคิดถึง มาถึง เมืองไทยนะความคิดถึงของเขาเนี่ย มันไม่ได้จางหายไปไหนเลยนะครับ ตั้งแต่นกพงศกรไปเกาหลีเนี่ยเขาก็ยังรักน้องอาอาย กลับมาก็ยังรักน้องอาอายเหมือนเดิมนะครับ พ่อลูกรักกัน ไม่มีใครห้ามได้เพราะว่าความรักคือสิ่งสวยงามความรักของพ่อลูกเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับ เวลาการที่เราได้ เสพสื่อแล้วก็รับสารตรงนั้นนะครับเช่นพ่อลูกที่อยู่ในองค์กรหมอลำเสียงวิหคได้แสดงกิจกรรมต่างๆให้พวกเราเห็น ให้พวกเรารู้สึกประทับใจให้พวกเรารู้สึกว่าพ่อลูกมีตัวตนพ่อลูกมีความรักที่ดีแล้วก็ส่งพลังงานบวกให้กับพวกเราเรารู้สึกยินดีกับสิ่งที่พ่อลูกได้สร้างไว้ตรงหน้านะครับแล้วก็เป็นพ่อลูก ศิลปินที่เป็น เสียงที่ถือว่า ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของ คนไทยที่นำวัฒนธรรมทางภาคอีสานไปเผยแผ่ให้กับชาวโลกแล้วก็ทุกๆท่านได้รู้ว่าวัฒนธรรมของภาคอีสานเนี่ยมันเลิศมันดีมันเจ๋งขนาดไหนนะครับในองค์กรหมอลำเสียงวิหคบอกเลยว่าพ่อนกพงศกรคือหัวหน้าวงนะกับบอสนุซึ่งกลับมาจากเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ พ่อนกนะครับเดินเข้าไปในห้างไป เฟ้นหาไปค้นหาเรียกได้ว่าไป look for นะ the doll อะไรประมาณนี้นะครับหาตุ๊กตาหา อะไรก็ได้ที่เป็น ตัวแทนทางใจให้กับน้องอาอายนะครับเพื่อที่จะสร้างพลังเสริมสร้างตรงนี้ให้น้องอายมีกำลังแรงใจในการทำงานนะครับซึ่งนกพงศกรก็ได้ไปเฟ้นหาตุ๊กตานะครับมาสามที่แล้วไปเจอตุ๊กตา Baby Three นะครับซึ่งเป็นตุ๊กตาที่หายากมากๆนะ Baby Three เนี่ยเป็น ตัวท็อปนะครับต่อจาก ลาบูบู ที่ใครหลายๆคนเนี่ยรู้จักกันนะครับลาบูบู Baby Three อะไรประมาณนี้นะซึ่งเป็นตุ๊กตาที่ถือว่าหายากแล้วก็แพง <laughs> หลายคนบอกว่าไม่แพงหรอกนะหรือบางคนก็บอกว่ามันเป็นราคาที่จับต้องได้ก็แล้วแต่แต่สำหรับแอนนะครับแอนว่าคุณค่าทางจิตใจเนี่ยมันมีต่อผู้ให้และผู้รับนะครับมันมีคุณค่าทั้งสองอย่างทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับฉะนั้นเนี่ย เป็นอะไรที่ดีงามมากๆสำหรับคนที่เห็นพ่อนกเนี่ยถือกล่องตุ๊กตาบาร์บี้ทรีนะครับกล่องใหญ่ ที่หน้าสื่อนะครับเอามาลงให้ดูกันอย่างที่ตรงนี้นะที่ลงให้ดูกันนะเนาะเป็นตุ๊กตา Baby Three นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ดีงามสำหรับน้องอาอายด้วย เด็กเขาเห็นเขาก็ชอบเนาะเออพ่อซื้อให้เขา เขาจะได้รู้ว่าพ่อรักเขาขนาดไหนนะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้เนี่ยคือวันที่ทุกคนรอคอยเนาะเป็นวันที่เสียงวิหคเนี่ย เขาไปทำการแสดงที่โตเกียวมิวสิกนะครับผมโตเกียวมิวสิกคืองานใหญ่นะครับเราจะได้เห็นศิลปินหมอลำเสียงวิหคไปทำการแสดงที่นั่นนะครับแล้วก็อย่าลืมไปพบกับโตเกียวมิวสิกนะครับเสียงวิหคนกพงศกรได้เลยนะยังไงก็ฝากความคิดถึงมาณที่นี้ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับใครที่รักเสียงวิหคองค์กรนี้ก็ไปติดตามหมอลำเสียงวิหคได้ที่เพจหมอลำนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ